คือเราไปไหนครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ
จะได้ก็ตามป้าเราเนี่ย จะได้ก็ตามป้าเรา
อยู่กับช่องน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ ก็สวัสดีทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเริ่มงานนะคะ ทุกคน เขาก็แบบเตรียมตัวเอาเอาใหม่อีฟ เตรียมตัว เตรียมตัวนะคะ ก็จะเริ่มงานก็มีเติมน้ำมันอาจจะมีอะไรเรียบร้อยนะคะ ก็เพิ่งกินข้าวเสร็จนี่ก็กำลังจะเริ่มแล้วนะจ๊ะทำอะไรเรียบร้อยหมด เนาะ กระจุกมันคือสีรุดออกนี่ เออ มาทำอะไร เดี๋ยวเราเดินไปรอดีกว่า พี่เตยยังไม่มาเลย อ่ะ แมคโครมาแล้ว คือทุกคนจริงอะมันเขียนว่าแมคโครใช่ไหม แมค แมคโครแมคอะไรก็เพี้ยนมาเป็นคำว่าแม็กเหรอ เพี้ยนไป หรือว่าไอ้มิ่งพูดแบบเขาแบบ ปากพูดแบบเป็นคำง่ายๆ ถ้าอย่างนี้มันจะมืดนะคะมันก็ขอเอาลงนิดนึงเนาะ เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ อ้อทุก มีคนถามว่าช่างเขียวไปไหนนะคะ ก็คือ ช่างเขียวไม่ได้ทำงานแล้วนะคะ มาเป็นพี่อ๋อทำแทนนะคะ เดี๋ยววิ่งไปทางนี้ดีกว่า โอ้ยลื่นลื่น ไม่เป็นไรค่ะ จิบจิบ ไม่เจ็บเลย จริงๆ ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเริ่มงานแล้ว บรรยากาศอย่างนี้ของมิ่งไม่ได้มีให้เห็นบ่อยๆนะจ๊ะ เพราะว่า ไม่ต้องมาถ่ายตอนเช้าเพราะมิ่งต้องรีบไปเรียนนะคะ ก็ตามนั้นแหละเหมือนเดิม แล้วก็อาจจะมีประกาศเลื่อนเปิด เปิดเทอมอีกนะคะ นี่ก็เลยแบบว่าอาจจะได้เรียนออนไลน์ยาวๆ ประมาณนั้น แบบ ใส่ชุดนักเรียนอีกทีก็ใส่ไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย เปล่านะเปล่าเลยไม่ได้พูดอะไรเลย เราควรอยู่ตรงไหนให้มันแบบ มุมดีอ่ะเอออยู่ตรงนี้เดี๋ยวเดี๋ยว คือตอนจบคลิปที่แล้วอ่ะทุกคนมิ่งจบคลิปแล้วมิ่งหมุนตัวใช่ป่ะถ้าจะเห็นคลิปตอนที่มิ่งถ่ายคลิปที่แล้วอ่ะมิ่งหมุนตัว <laughs> ทีนี้ <laughs> พี่พี่อ๋อพี่อ๋อก็สะกิดพ่อมิ่งแล้วก็ ให้หันมาดูว่า มิ่งเป็นไรแล้วก็แบบทำอะไรอ่ะ <laughs> อะไร แบบนี่แค่อยากหมุนตัวแบบอืมก็อยากแบบเล่นๆอะไรอย่างงี้บ้างก็ อืม ไม่ต้องมองงั้นด้วยมันอายนะรู้ไหม ว่าแต่ก็ควรอายตั้งแต่ตอนทำมาแหละเนาะ <laughs> ไม่เป็นไร <laughs> ทำไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าหมุนตัวทำไม อิฟก่อนอิฟก่อนเอาใหม่ หรืออาจจะหมุนตัวเอาแค่รอบเดียวนะคลิปนี้อาจจะหมุนแค่ประมาณสามรอบอะไรอย่างเงี้ย ทุกคนคะเขาวิ่งทีละสองคันเหรอ อ๋อน่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าปกติคุณพ่อจะคู่กับน้าเดย์อยู่แล้วนะคะสองคนนั้นเขาก็จอดอยู่ เขาจอดอยู่เขาจอดอยู่ เนี่ยสองคันแน่ๆเลย นะคะ ที่เทอยู่หนใด ไม่รู้งานเหมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็ที่เทก็จะเปลี่ยนไปนะคะไม่รู้ว่าเขาจะเทตรงไหนเนาะ แต่ว่ามิ้นต้องรีบกลับไปเรียนแล้วทุกคนมันจะถึงเวลาแล้ว เข้าเรียนสายอีก แล้วก็ ถ้าใครจะสองอะไรอย่างเงี้ยแซวเลยนะทุกคนเพราะไม่มีหลายเสียงแล้วแต่อารมณ์แล้วแต่สถานการณ์นะคะจุ๊บๆ <laughs> ช่างมันเถอะ แต่อย่าแซวแรงนะ เดี๋ยวร้องไห้อุ๋งอิง ทุกคนคือมีคนถามมิ่งว่ามิ่งอายุเท่าไหร่นะคะคืออันนี้มีคนถามแบบถามเมื่อ ไม่ต้องบอกว่าเมื่อไหร่เนาะก็คือคือมีคนถามครั้งล่าสุดนั่นแหละว่าอายุเท่าไหร่มิ่งก็บอกว่า มิ่งอายุสิบสี่นะคะ แต่ว่าเขาไปเห็นมิ่งใส่ชุดม.ปลายใช่ไหม เขาก็เลยบอกว่าสิบสี่ทำไมใส่ชุดม.ปลายมิ่งก็เลยบอกว่ามิ่งอยู่ม.สี่แล้วค่ะ ซึ่ง เดือนหน้าก็วันเกิดมิ่งแล้วเนาะ ก็จะอายุสิบห้าแบบ อายุสิบห้า เต็มๆนะคะ คือนั่นแหละก็คือจะอายุสิบห้านะคะ ในเดือนหน้านะ แล้วก็ แต่ว่ามิ่งอ่ะอยู่มสี่แล้ว เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อ มิ่งก็แบบ โอเค อายุสิบหกก็ได้ เพราะว่ามสี่ต้องอายุสิบหกแล้วนะคะ แต่ว่ามิ่งเพิ่ง เพิ่งจะเกือบสิบห้าแล้ว ใครถามเขาก็ไม่เชื่อ มันก็เลยแบบไม่รู้จะพูดยังไง มิ่งเกิดพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้านะคะ ทุกคน น่าจะแก่ไปหน่อยนะคะ เพราะว่าอยู่กับเพื่อนแก่ค่ะ ไม่ได้ว่าเพื่อนนะจริงๆ แต่ว่าผ่านมาได้ไงไม่รู้ แต่ก็สนุกดีนะทุกคน มันเหมือนว่า คือเราอยู่ในสังคมคนที่โตกว่าใช่ไหม แต่ว่าเราก็อยู่ได้ เราแบบปรับทัศนคติแบบอะไรให้มันดูโตๆเหมือนพวกเขา เราก็โอเคนะคะ ถามเพื่อนเพื่อนก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนบอกว่า เออแบบเด็กกว่าเป็นพี่กว่า ก็ยังเป็นเพื่อนกันไหมเพื่อนบอกเป็นอะไรที่ยิ้มเขิน มียี่สิบสี่จริงนะทุกคนอาจจะดูแก่ๆไปนิดนึง จะประมาณนี้นะจ๊ะก็จะวิ่งทีละสองคันนะคะ น่าจะไปเทใกล้ๆตรงนี้แหละทุกคนนะคะ เสียเต้ยมาแล้วหรือเปล่านะ น่าจะมาแล้วนะคะ เห็นแวบๆอ๋อมาแล้ว หรือไม่ใช่ โอ้โหมีคนเดียวแหละ โอเค วิ่งทีละสองคันนะจ๊ะอ๋อเขาวิ่งกันหมดนั่นแหละ แต่ว่าเขาเพิ่งมา ไอ้มิ่งเอ๋ยอีกแล้วทุกคนมีคนบอกว่าเล่นหน้ากล้องเยอะไปไหม เพราะว่ามิ่งเวลามิ่งพูดแล้วให้ดูรถใช่ไหม มันก็จะเวลามิ่งนอกเรื่องอะนอกเรื่องแล้วถ่ายรถอะมันก็จะแบบยังไงยังไงอยู่เนาะทุกคน มิ่งรู้อยู่แล้วมิ่งเป็นคนชอบนอกเรื่องนะทุกคนมิ่งก็แบบ <laughs> สมมติมิ่งพูดเรื่องอายุเหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม แล้วมิ่งก็ถ่ายรถแบบเรื่อยๆ ไม่ได้มองหน้าตัวเองใช่ไหม มันก็จะแบบยังไงอะ คือมันไม่นั่นเลยค่ะ อ้าว อ๋อป๋าเต้ยมาแล้ว เสเต้ยมาแล้วค่ะ แล้วคนขับลำกินหายไปไหนคะ ไปแล้วคุณพ่อบอกว่ารถนาเดเนี่ยประหยัดน้ำมันมากสองร้อยสิบ แต่ก็บอกเขาบอกว่าประหยัดน้ำมัน อยู่ที่คนขับเขาบอกอย่างนี้แต่ถ้ามิ่งขับก็คงแบบ สามถัง มันสามกิโลอะไรอย่างเงี้ย เพราะคนขับมันจวดเกินไงอืมไม่พูดเยอะหรอก เจ๊เนี่ยบอกว่าเจ๊เนี่ยอยากได้เหมือนข้างบนเนี้ยเห็นไหมที่มันแบบเป็นหมวก หมวกลู่ลมหรือเปล่า นี่ก็ เละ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  เป็นพ่อครูสั่งงานเยอะไปหรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ สมองไปเลยเลยนะ ทำไม่ทันเลยนะ เชื่อไหมว่ากลับไปต้องต้องก็ต้องไปปั่นงานอีกเหมือนเดิม โอเคค่ะทุกคนก็จะถึงเวลาแล้วนะคะมันก็ต้องกลับบ้านแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะแล้วขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะทุกคน มีแรงมากๆเลยแบบไปอ่านคอมเมนต์อย่างเงี้ย ขอบคุณค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ